สวัสดีครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Sandbox บนวันที่ ห้าสิบห้า แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยเนาะว่ามันมี quest อะไรบ้างนะครับ ที่พอจะ เล่นง่ายนะครับ หรือว่าเล่นยาก เราไปดูกันครับ โอเค ไปลุย หลังจากผ่านประสบการณ์มาอย่างโชกเลือดนะครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ quest วันนี้จะเรียกว่าตรงตัวก็ได้นะครับ ไม่ซับซ้อนมากนะ มาถึงเราก็เล่นน้องหมาเนาะ โอ้ยน่ารักมากนะครับแบบนี้ รับ quest จากตรงกลางสวนหย่อมเลยนะครับ เลือกข้อแรกเราก็เก็บ coin ให้เรียบร้อยนะครับผม หลังจากเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กลับมาคุยกับคนเดิมเลย เลือกข้อแรกกันนะครับ เราก็จะเป็นอันผ่าน quest ทีนี้เขาก็จะให้เราเก็บมากขึ้นเนาะ ไปไล่เก็บให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เพื่อนๆสะดวกไล่เก็บจากตรงไหนก็ได้นะครับ จนกว่าเราจะครบ ห้าสิบ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเริ่มเริ่ม quest ใหม่ ในระหว่างที่เพื่อนๆกำลังหา coin ทั้งหมด ห้าสิบ อันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอคำว่า Find Away หรือว่า quest ใหม่ขึ้นอ่ะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ มันคือทางลงไปชั้นใต้ดินนะครับ ทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ มันจะมี สี่ หลุมด้วยกัน หลุมแรกนะครับจะอยู่ตรงนี้ คือผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะนับหลุมแรกหลุมไหน แต่ว่าให้ดูว่าเนี่ยคือหลุมแรกนะครับผมแล้วมันจะขึ้นว่า Find Away หมายความว่าไง หมายความว่าเนี่ยคือหลุมที่จะลงไปชั้นล่างหรือชั้นใต้ดินนะครับ เพื่อไปทำ quest หาน้องหมา อ่ะ เดี๋ยวไปดูหลุมที่สองกันต่อนะครับ ผมพยายามตัดบางส่วนให้ง่ายเนาะ ทีนี้พอ quest ครบ ห้าสิบ อัน coin ครับ เราก็กดกลับมาคุยกับผู้หญิงที่อยู่ที่สวน สนามเด็กเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ ไป ไปดูไอ้ Find Away กันนะครับ บริเวณท่อน้ำตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สองนะครับ ที่เราสามารถลงไปชั้นใต้ดินได้นะครับผม เดี๋ยวให้รู้ก่อนเมื่อเราหาครบ สี่ จุดเนาะ ชั้นใต้ดินก็จะเปิดออกนะครับ นี่ชั้นที่สองนะ ไป เราไปดูชั้น ไปดูจุดที่สามไหม จุดที่สามนะครับ จะเป็นสวนหย่อมแบบนี้นะครับ เห็นไหม สามนะ ไป ไปดูจุดที่สี่กันครับ นี่ จุดที่สี่นะครับ เป็นโรงซ่อมรถแบบนี้นะครับ กดเข้าไปเปิดได้เลย เรียบร้อยนะ พอหลังจากครบ สี่ จุดแล้วนะครับ ไอ ทางลงอ่ะ มันก็จะสามารถลงไปได้เนาะโดย quest นะครับ เราสามารถรับได้จากตัวที่อยู่รอบๆสวนหย่อม ชื่อโทนี่นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน เออแล้วก็จุดทั้งสี่จุดในการลงชั้นใต้ดินอ่ะ มันจะอยู่รอบ land นะ อันนี้คือ trick นะครับ ให้เพื่อนๆดูตรงบริเวณรอบ land เพื่อนๆไม่รู้ว่าจุดไหนคือสวนหย่อม จุดไหนคือโรงรถอย่างนี้นะ อ่ะ ทีนี้เราก็รับ quest ใหม่มาแล้ว อ่ะ หลังจากรับ quest นี้นะครับ ทางลงก็อยู่ทั้งสี่จุดที่เพื่อนๆไปสำรวจไว้นั่นแหละครับผม เอาละเราเริ่มเลยนะครับ เมื่อเราลงไปปุ๊บนะครับ เราจะเจอน้องหมานะครับ ถูกจับอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ เราต้องไปหากุญแจเพื่อที่จะนำมาไข แล้วก็อย่าลืมเก็บเหรียญพวกนี้ไปด้วยนะ เดี๋ยวมันจะมี quest quest หนึ่งนะครับ ที่ใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะ โอเค เก็บไปเลย เจอเหรียญอะไรเก็บให้หมดนะครับ quest ยังไม่หมดนะ จนลงมาถึงตรงนี้นะครับผม จำทางนี้ไว้ดีๆนะ ด้านบนนะครับ ถ้าเป็นรูปเมฆอย่างนี้คือมันจะขึ้นไปบนดาดฟ้านะ วิธีการเริ่ม quest นี้เนาะ ให้เราไปตรงกลางเลยนะครับ เห็นไหม น้องหมาจะโดนจับอยู่สี่ด้าน เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ โอเค หลังจากนั้น quest เราจะให้เราตามหากุญแจนะครับ โอเค ออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ให้จำน้องหมาไว้ น่าจะเป็นหลังบูนะครับ บูล็อก โอเค นี่มันจะมีทางขึ้นอย่างนี้นะ ถามว่าขึ้นแยกอื่นได้ไหม ได้ แต่มันจะไม่มาแยกบนสุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอากุญแจจากชั้นนี้ก่อน เห็นไหม ลงมา ไอ้จ้า ไอ้จ้า ไม่ ไอ้ ไม่ โอ้ไม่ โอ้โห ไม่เป็นไร เอาตัวอื่นก่อนก็ได้ ไป เอาตัวนี้ก่อน หาทางลง เจอแล้ว ตัวนี้แหละ ถ้าเรารับ quest นะครับ เขาจะให้หาเหรียญทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ เราก็ไม่ต้องรับก็ได้นะ รอจนกว่า เราจะเก็บเหรียญเกือบครบอะ แล้วเราค่อยไปรับ quest ก็ได้ ลงไปชั้นล่างเลย เมื่อกี้ผมเอากุญแจอะไรมา สีเทาวะ ถ้าสีเทาก็เดินหาบูไม่ใช่ นี่นี่เจอแล้ว ไขไป เปิดละหนึ่งตัว โอเค อ๋อ กุญแจไม่หายด้วย เออ อันนี้หลังบูนะ อย่าลืมนะ บูล็อกตัวนี้นะครับ ด้านหลังเขาจะไปบนดาดฟ้านะครับ โอเค ทีนี้อย่าพลาดนะ จริงมันง่ายไม่ได้ยากหรอก ทางเปิดพิง เย็นหรอ เจอละ เออ พอพอไม่ได้พิงหรือว่าพิง เรียบร้อย โอเค เราเฟซมาเลยก็ได้นะ โอ้ ไม่น่ารับเลย ลืม อันนี้มันจะให้หากระดูกอีก อ่า ยี่สิบ อัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปข้างบนก่อน ทีนี้มันจะมี quest หนึ่งนะครับ เป็นกุญแจอยู่ด้านบน เอาละ ให้เรากระโดดมาตามทางก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเก็บไว้ด้วย โอเค พอมาถึงตรงนี้นะครับบอลลูนนี้ต้องกระโดดขึ้นไปด้านบนเท่านั้นนะครับผมเพื่อที่จะ ไปเก็บนะครับ บอลลูนอันนี้ มันจะเป็นทั้งหมดสามชั้นนะตรงนี้ให้ระวังให้ดีนะครับเพราะว่ามันจะมีกุญแจอยู่ตรงนี้นะครับเราจะเก็บไม่ได้ เราจะต้องผ่านบอลลูนทั้งหมดสามลูกมานะครับเพื่อมาเก็บกุญแจดอกสีเหลืองดอกนี้อย่าลืมนะ อันนี้สำคัญนะ โอเคเมื่อได้กุญแจดอกเหลืองแล้วนะครับลงไปด้านล่างเลยเลย เรียบร้อยครับทีนี้ไปหลังบูอีกเหมือนเดิมหลังบูนะไปทางขวามือเห็นไหม อ่า รู้สึกว่าดอกนี้จะอยู่ ห้องนั้นหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ อ่ะนี่ไงเจอละนะครับ เอาละนี่ดอกบูอยู่ห้องนี้นะครับเดินลงมา โอเคมันจะอยู่ใกล้ๆกับทางลงตรงนี้นะห้องบูครับ ให้จำไว้มันจะเป็นสวนสาธารณะที่มีรูลงไปด้านล่างเห็นไหมเวทมันก็คือมีป้ายโฆษณาตรงนี้มันจะเป็นห้องห้องหนึ่งครับตรงนี้คือห้องบู เราก็โดดลงไปด้านล่างเลยนะครับไขห้องบูก่อน ปึ๊กโอเคเราก็จะเป็นอันผ่าน quest ที่ช่วยน้องหมาทั้งหมดสี่ตัวเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะมีน้องหมาจอมพลังทั้งหมดสี่ตัวนะครับเข้ามารุมด็อกเตอร์โรคจิตที่พาหมาไปทดลองนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับถ้าเราอย่าเพิ่งกดนะกด continue play ก่อนนะ เพราะว่า quest เราไม่ได้ทำตาม ทำตามแบบรอบใช่ไหมอ่ะเนี่ย quest เนี่ยก็ยังไม่รับนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับไปหากระดูกให้เรียบร้อยก่อนนะครับในระหว่างหากระดูกนะครับผมก็จะ เขาเรียกว่าเก็บ coin ไปด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องเก็บ coin ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบอันเลยครับ เอาละครับหลังจากที่เราเก็บน้องหมากระดูกน้องหมาครบเนาะ ทีนี้ก็ให้ลงไปข้างล่างเลยก็ได้ครับ ปุ๊บ ปึ๊บอ่ะให้รับกับ เดี๋ยวนะไปส่งไปส่งก่อนนะครับพอเก็บกระดูกเสร็จปุ๊บนะครับเหล่าฮีโร่ของเราน้องหมาของเราก็จะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยครับ ให้เราคุยกับหมาตัวใหญ่ที่สุดนะครับเพื่อให้กระดูกเข้าไป เรียบร้อยทีนี้ quest สุดท้ายนะครับผมไม่ได้ทำเรียง quest เนาะโอเค ให้คุยกับผู้ชายคนนี้นะครับ เขาก็จะให้เราไปหา coin นะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบอัน เห็นไหม ผมเก็บเกือบครบแล้วนะครับ เรียบร้อยครับก็จะเป็นอันครบทุกเหรียญครับทีนี้ก็ลองกลับไปข้างนอกดู หลังจากนั้นนะครับก็กลับไปคุยกับผู้ชายที่ชื่อว่าคาวได้เลยเราก็จะเป็นอันผ่าน quest เจ็ดทับเจ็ดนะครับผม อ่าอันนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่สองที่ผมเล่นนะผมกลับไปคุยกับคาวก็เป็นอันผ่านเจ็ดทับเจ็ดแล้วนะแต่ทีเนี้ยถ้าเพื่อนๆต้องการคำว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Victory อ่ะอ่าแปลว่าผู้ชนะเพื่อนๆให้ขึ้นมาด้านบนดีนะแล้วคุยกับอ่าพระเจ้าหมานะครับ มันก็จะเป็นอันขึ้นว่า Victory มันก็จะเป็นเจ็ดทับเจ็ดแต่นี่คือผมทำให้เพื่อนๆดูว่าถ้าเราไม่ไปคุยกับคาวอ่ะ quest เราจะค้างนะเพราะฉะนั้นอ่ะเพื่อนๆต้องเข้าไปคุยกับคาวก่อนนะครับเพื่อนๆจะถึง อ่าเพื่อนๆจะผ่าน quest เป็นเจ็ดทับเจ็ดนะครับผม อย่าลืมนะครับโอเคนะครับผม และพบกันใหม่ครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆก็ทำได้ขอบคุณมากครับ